สวัสดีครับ เอามาดูการทดลอง โอ้ มันก็นิ่มอยู่นะ นึกว่าจะไปแบบไรตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตัก
เครื่องผมใช้4 เดือนเองครับ
อ๋อ
มันใหม่มาก
เวลานี้เราก็ปิดแล้วเราก็จับใส่แผงก่อน
ใช่ถ้าเวลาใครปิดเราก็พยายาม
อ๋อ นู่นดังเจะแล้วหนึ่ง
มันแตกก่อนแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ก็อยู่คนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แผงเปล่าวางเงี้ย จับใส่แผงจับใส่แผง
อืม
เป็นฝาวางข้างบน
ใช่ครับตรงนี้
อันนี้เอามากี่เบอร์คิดเมื่อกี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแล้วทำไมมามีสี่มา
มันอาจจะมาจากตรงนู้นมั้ง ไข่มัน ชักช่วงได้เท่าไหร่ 0.5 สงสัยมันตากแดดแล้วมัน
อันนี้เราทำ
ไม่กัดไม่กัด สงสัยมันตากแดดแล้วมันเบา
นี่ดูมาดูเขา
วาง วางกระปุกลง
เจไม่ต้องไปแล้วมั้งอยู่นี่แล้วมั้ง
อันนี้เบอร์
<laughs> เออ นี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเรียบร้อย
ใช่
โอ้อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เบอร์สอง
แล้วก็ซื้อช็อคมาเขียนอันนี้เบอร์สาม
อ๋อมีช็อคมา
สองศูนย์ใช่
เออ
นี่เบอร์โอ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ไอสวิตช์มีแค่อันเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแค่ปิดเปิด
ใช่ครับ
อืม
เรา
เดียวเลย
ใช้แรงเราเลยแบบ
อันนี้ต้องสองคนบ่ทำ
ก็อยู่ในระหว่างกลางตรงนี้ก็ได้ แล้วหนูทำหนูก็ทำคนเดียว
มันมีแบตแปลง
อ๋อ
ใส่นี่
ใช่
ทำเทเอา
อืม
ได้อยู่
ก็ยกมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็วาง
อันนี้ไข่ไข่
นี่ไงตัวช่วย
ไข่เล้า
ช่วย
อืม
อ่ะไข่เป็นเรนเดอร์อย่าง
อืม
เหยียบไข่นะ
เอาโอเค น่าจะ ไม่มีกลไกอะไรสลับซับซ้อนเท่าไหร่ มีมอเตอร์อยู่ตัวเดียวแค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อนี่คือวิธีนะครับคัดไข่ นี่ เอาจะเปิดตลาดสู้แล้วครับนี่จะสู้แล้ว นี่
เดี๋ยวหนูเก็บไข่ให้
ครับ
อันนี้วางซ้อนกันได้มากสุดประมาณ5แผงนะคะถ้ามากกว่านี้มันจะทับกันแปด
อ๋อโอเค
ก็ดู ตามอันนี้ของมันอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์โอเบอร์หนึ่ง เบอร์สองเบอร์สามอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ที่เรา จำได้
อืมไม่ยากไม่ยาก
เมื่อกี้มันมาแล้วไข่มันติดตรงนี้มันก็เลยดันไป
ใช่ค่ะ
นั่นแหละต้อง
โอเค
อันนี้เบอร์โอ หนูก็ลองอันไหนใหญ่พอกับโอก็จับใส่โอได้ แบบความแบบกลมๆโอเบอร์หนึ่งก็จะเรียวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เบอร์สอง อันนี้เบอร์สาม นี่เบอร์สี่
นี่ครับ เครื่องคัดไข่
ทั้งหมดเลย
เป็นเครื่อง มือสองนะครับแต่ว่าใช้ ไม่เกิน3 เดือนนะครับก็ เขาเลิกกิจการ อันนี้ก็มาจากภาค เหนือ ออกมากี่โมงกี่ยามเนี่ย
ตี 2ครับ
ตี 2ก็มาเร็วอยู่นะ
สุดท้ายนะครับสุดท้าย
ออกมาตี 2ถึงนี่กี่โมงแล้วนี่ วิ่งหลายชั่วโมงอยู่นะระยะทางก็ไกลอยู่ อันนี้เราก็ได้เครื่องแล้วครับเครื่องคัดไข่ ต่อไปเราก็จะไปหาแหล่งไข่น่าจะไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะไปฉะเชิงเทรา นะครับ เราจะไปหาดูว่าตรงไหนที่ส่งให้เราได้ราคาที่เราไปต่อได้เราก็จะมาเปิดในตลาดประโคนชัยนะครับ นี่เราจะมีตลาดเช้าตลาดเย็น ตลาดเช้าตลาดอันนี้ก็เปิดขายทั้งวันนะครับหน้าร้านเรา ก็จะเปิดขายทั้งวันอยู่ นะครับ เดี๋ยวอนาคตก็ นี่จะเป็นแหล่งขายไข่จุดศูนย์รวมไข่ นะครับ อันนี้เราก็รับเข้ามาทีละ500แผง500แผงก็ 2-3 วันเราก็ขายหมดแล้ว นี่ ตรงนี้ นี่เราซื้อเครื่องคัดมาเองแล้วอะไรเองแล้วเดี๋ยวก็จะทำตรงนี้ให้มันโล่ง นะครับ โล่งแล้วก็คัดแล้วก็ เป็นรายใหญ่นะครับเราจะเปิดให้เป็นรายใหญ่ให้ได้ เพราะว่าหน้าร้านเราก็ หรือว่าเป็นทางผ่านนะครับทางผ่านไม่ว่าจะเป็นบ้านกรวดประโคนชัย นะครับไปโนนเจริญไปโคกสะอาดไป เนี่ยออกไปได้หลายเส้นทางนะครับตรงนี้ ผ่านไปผ่านมานะครับเราก็จะมีไข่นะครับมี ของส่งให้เยอะนะครับ ข้าวสารน้ำดื่มหรือว่าเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับช่วงนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับก็ มาเลือกซื้อเลือกหากันที่ร้านเราได้นะครับ ร้านก๊อบคริสขายส่งนะครับอยู่ศรีตะครองนะครับ ส่วนอาหารสดของเราก็มีขาย ตอนนี้เราทำกับข้าวขายด้วยนะครับกับข้าว นี่ครับ
65 บาท
นี่ก็จะเป็นโซนอาหารสด โซนอาหารสดจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือสุด ส่วนกลางก็จะเป็นไข่กับน้ำ ข้าวสารแก๊ส นี่ เรามีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ นี่ก็รถเข้าออกเข้าออกกัน ตลอดนะครับนี่ ไม่ขาดสาย นะครับ ลูกค้าของเราก็ ทั้งขาประจำและขาจรครับก็แวะเวียนกันมาใช้บริการตลอด ตรงนี้เรามีที่จอดรถนะครับสะดวกสบาย นะครับจอดได้ว่าฝนจะตกหรือว่าแดดจะออก นี่เรามี ทางเข้าออกซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปุ๋ยนะปุ๋ย นี่ปุ๋ยครับปุ๋ยช่วงนี้ฝนตกนะครับ มาซื้อมาถามราคากันดูก่อนได้นะครับ ถามไม่ซื้อเราไม่ว่านะครับให้แต่แวะเวียนผ่านกันมาก็ เราก็ดีใจแล้ว นะครับส่วนมากก็จอดเยอะครับ บรรยากาศเช้าเย็นเที่ยงอะไรก็ตลอดนะครับตลอดทั้งวัน โน่นปิด2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ เปิดปิดจนนจน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนั่นแหละ นี่ร้านเรานะครับมีสิ่งของขายส่งนะครับขายส่งขายปลีก นะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย ส่วนฝั่งโน้นครับฝามือสุดก็จะเป็นเนื้อหมู นี่เราก็จะมีเนื้อหมู มีหมูขายหมูเนื้อวัว นะครับ นี่ใครที่ชอบเนื้อสดๆก็แวะมาที่หน้าร้านเราส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นครับ เป็น นู่นก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ พวกอาหารตามสั่งพวกส้มตำลูกชิ้น หรือว่าไส้กรอกนะครับแตงโม นี่จะอยู่ขวามือ เอาอยู่ซ้ายมือ คือมาตรงนี้นะครับจบที่เดียวเลยครับครบวงจร นะครับอันนี้ก็ธุรกิจไข่ก็ เราก็จะ มาทำให้เป็นรายใหญ่แล้ว จะไป เอาไข่มาคัดเองครับคัดเองส่งเองแล้ว แต่ก่อนเราคือรับเขามานะครับนี่ รับเขามาแล้วเราก็ขาย เอาที่เขาคัดมาแล้ว ไข่ก็ถือว่าเป็นของที่ ของใช้ในชีวิตประจำวันเลยครับต้องกินทุกวันครับ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็น นี่อาหารครับ อาหารที่เรา ทำขายครับช่วงเย็น นี่
นี่ปลานึ่ง
ปลานึ่งนะครับปลานึ่งตัวใหญ่ๆอันนี้จะขายตัวเท่าไหร่นี่
120
120 บาทครับนี่ตัวใหญ่ๆเลย นี่120นี่ถือว่าเราขายแบบไม่แพงครับไม่แพง นี่ก็จะเป็นผัก ก็เป็นน้ำซอสน้ำปรุงเขาเอาไว้นึ่ง อันนี้หนึ่งเมนูแล้วครับก็จะมีอยู่ประมาณ4เมนู 3-4 เมนู นะครับ อันนี้ก็ถ้าช้าก็ไม่ทันกันนะครับเขาสั่งจองหมด ส่วนมากจะ สั่งจองหมดนะครับสั่ง
มาคือคลิปสั้นบางมา
นะ
คลิปสั้นอันนี้เป็นมุ้ย เราบุบไปเรียนแล้ว
ปลานิลสดๆครับ ทำสะอาดสะอ้านนะครับเราล้างเรา ทำให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็นึ่งนะครับเราขาย ตัว120ครับตัว120 บาท นี่วันนี้มีเมนูปลานึ่ง ฝากติดตามด้วยนะครับหน้าร้านเราครับ ผ่านไปผ่านมาเส้นประโคนชัยบ้านกรวดนะครับแวะได้เลยครับสินค้ามีมากมาย สวัสดีครับ